สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมท้องฟ้าสวยๆ สว่างๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมท้องฟ้าสวยๆ สว่างๆ กันนะคะ สวัสดีค่ะ pick happy time พามาชมท้องฟ้าสวยสว่างๆ กันค่ะ นกอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้ยลมเย็นสบายมากเลยค่ะ สดชื่น สดชื่น นี่ต้นไม้ข้างบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้านค่ะ แต่ว่ามันติดรั้วบ้านเรา สีแดงยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ดอกไม้ อันนี้เป็นดอกกุหลาบป่านะคะ ปิ๊กเอามาปลูกในบ้านเพราะว่าจะเอาไว้สำหรับติดตาตอนกิ่งค่ะ ดอกเขาสวยแล้วก็หอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกๆเขาจะเป็นสีชมพูเกสรเหลืองๆ แต่พอเขาบานเต็มที่แล้วเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่ปิ๊กชอบมากนะคะ ชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จำไม่ค่อยได้ ดอกขนตางอน <laughs> ปิ๊กตั้งชื่อเองนะ มันเป็นไอประเภทบลูอะค่ะ blue flower ค่ะ เมื่อวานปิ๊กถางหญ้าหมดแล้วนะคะ ต้นเขาก็เลยล้มค่ะ เพราะว่าต้นหญ้าเขาไม่ได้ประคองเนาะ ตอนที่มีต้นหญ้าประคองอยู่เขาจะ เหมือนกับมีหลักพัก ไม่ให้ต้นเขาล้มอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกผักค่ะ แต่ว่ากินได้นะคะ เนี่ย มันจะช่วยผ่อนคลายค่ะ คลายเครียดค่ะ ทำให้นอนหลับสบาย อร่อยค่ะ กินได้ทั้งใบแล้วก็ดอก แมวเขาจะชอบมานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่มันมีแต่ราก หน้าหนาวมันก็จะตายแล้วเหลือแต่โคนรากแล้วแมวก็จะมานอนตรงที่ราก เพราะว่าเขาจะมาดมกลิ่นแล้วก็เขาจะหลับที่นี่เลยนะคะ ตอนกลางวัน แดดอ่อนๆ เขาจะมารับกลิ่น รากของพืชชนิดนี้ค่ะ ปิ๊กซื้อมาปลูกแล้วปิ๊กทำชื่อมันหายไปแล้ว แต่มันจะมีคุณสมบัติประเภทคล้ายๆโสมอะค่ะ อันนี้ก็ดอกคล้ายๆดอกมะลิเหมือนกันค่ะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะคล้ายหอม หอมเหมือนมะลิแต่ผสมกับกล้วยหอม เหมือนกลิ่นเหมือนของกินผลไม้หอมๆ กล้วยหอมอะไรพวกนี้ผสมกับดอกมะลิค่ะ หอมมากเลยนะคะ เนี่ยถ้าเราไม่ตัดนะพุ่มมันจะใหญ่มากเลยค่ะ แต่ว่า มันใหญ่ออกมาเกินที่ปลูกผักปิ๊กก็เลยตัดทิ้งค่ะ เหลือกอเล็กๆ สีแดงยังคงสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ดอกไม้ อันนี้เป็นดอกกุหลาบป่านะคะ ปิ๊กเอามาปลูกในบ้านเพราะว่าจะเอาไว้สำหรับติดตาตอนกิ่งค่ะ ดอกเขาสวยแล้วก็หอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนแรกๆเขาจะเป็นสีชมพูเกสรเหลืองๆ แต่พอเขาบานเต็มที่แล้วเขาก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกดอกหนึ่งที่ปิ๊กชอบมากนะคะ ชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จำไม่ค่อยได้ ดอกขนตางอน <laughs> ปิ๊กตั้งชื่อเองนะ มันเป็นไอ้ประเภทบลูอะค่ะ blue flower ค่ะ เมื่อวานปิ๊กถางหญ้าหมดแล้วนะคะ ต้นเขาก็เลยล้มค่ะ เพราะว่าต้นหญ้าเขาไม่ได้ประคองเนาะ ตอนที่มีต้นหญ้าประคองอยู่เขาจะเหมือนกับมีหลักพัก ไม่ให้ต้นเขาล้มอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นดอกผักค่ะ แต่ว่ากินได้นะคะ เนี่ย มันจะช่วยผ่อนคลายค่ะ คลายเครียดค่ะ ทำให้นอนหลับสบาย อร่อยค่ะ กินได้ทั้งใบแล้วก็ดอก แมวเขาจะชอบมานอนอยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนตอนที่มันมีแต่ราก หน้าหนาวมันก็จะตายแล้วเหลือแต่โคนรากแล้วแมวก็จะมานอนตรงที่ราก เพราะว่าเขาจะมาดมกลิ่นแล้วก็เขาจะหลับที่นี่เลยนะคะ ตอนกลางวัน แดดอ่อนๆ เขาจะมารับกลิ่นรากของพืชชนิดนี้ค่ะ ปิ๊กซื้อมาปลูกแล้วปิ๊กทำชื่อมันหายไปแล้ว แต่มันจะมีคุณสมบัติประเภทคล้ายๆโสมอะค่ะ ส่วนอันนี้คือดอกมะลิฝรั่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นแบบมีหลายชั้นนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ปิ๊กก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม
ชมคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ